เก๊กจัดเลย โอ้โห สวัสดี ครับผม จ้ะ อะไรจะเก๊กขนาดนี้ไอ้เบน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทางหน้าช่องของเบนซ์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> โอ้ยเก๊กจัดจนเจ็บคอเลยนะครับเมื่อวานนะครับแนวทางที่วางไว้ให้หน้าช่องนะครับผมสองคู่รู้ใจนะครับมาหมดทั้งสองเลยนะครับทั้งเลอัลเบติสจะไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยจบไป หนึ่งหนึ่ง และก็เลอัลมาดริดมาในนาทีบาปเลยนาทีที่เก้าสิบนะครับแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันไปด้วยรวมไปถึงพี่ๆในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว วี ไอ พี ตัวขนมหวานชุดโครงการสามลีดสูงแรกให้ไปยี่สิบไม้มาสิบห้าไม้แล้วก็หลุดไปห้าไม้มาหมดเลยดูดันแบบไม่เกรงใจใครนะครับผมโอ้สุดจัดอะไรขนาดนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามกันไปด้วยใครไม่อยากพลาดแนวทางแบบนี้นะครับเบนซ์บอกคำเดียวเลยว่านะครับแค่ลองเปิดใจยังไงก็ฟินครับพี่ๆนะครับใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางแบบนี้นะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือไปดูที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับไปดูที่ใต้โปรอาไปดูที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์เดี๋ยวจะมีลิงก์ช่องทางเข้าไปเป็นครอบครัวไปเอาแนวทางดีๆที่เบนซ์เซ็นเตอร์จะนำมาฝากให้พี่ๆทุกๆวันแน่นอนนะครับและก่อนอื่นใดนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทุกๆคลิปของเบนซ์ด้วยและกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบนซ์กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะใต้คอมเมนต์นะไม่อยากพลาดแนวทางดีๆนะครับวันนี้เอาเบนซ์เหมือนเช่นเคยนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกนะครับมาเตะในค่ำคืนวันศุกร์มีหนึ่งคู่รวมไปถึงกันโชเซเรียอาอิตาลีและอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเลยจะเป็นทางชิงแชมป์สโมสรโลกเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมจะชิงแชมป์กับทางฟลูมิเนเซ่ของบราซิลนะครับคู่นี้ก็มีความน่าสนใจนะครับแต่วันนี้นะครับในหน้าช่องที่เบนซ์นำมาฝากให้กันก่อนเลยนะครับสองคู่เน้นๆวันนี้นะครับคู่แรกคงหนีไม่พ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่านะครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับมีความน่าสนใจอะไรใช่ไหมหนึ่งเลยคือแอสตันวิลล่าวันนี้ถ้าเก็บสามแต้มได้พวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับผมทีมคู่แข่งอย่างทางอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเจอกันด้วยนะครับมองว่าวันนี้ด้วยแรงจูงใจด้วยความกระหายอะไรหลายๆอย่างวิลล่าวันนี้น่าจะจัดเต็มเหมือนกันรวมไปถึงวันนี้แอสตันวิลล่าได้เตะที่วิลล่าปาร์คด้วยนี่คือ signature ของวิลล่าในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับนัดล่าสุดนะครับเพิ่งชนะเบรนท์ฟอร์ดมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดนเบนอ่าโดนเบรนท์ฟอร์ดนำด้วยนะครับถึง หนึ่งศูนย์ แต่เบรนท์ฟอร์ดโดนใบแดงและพลิกกลับมาเก็บสามแต้มได้ ส่วนทางทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดเพิ่งพ่ายให้กับทางเชลซีมา สองประตูต่อศูนย์นะครับด้วยความพร้อมวันนี้นะครับแอสตันวิลล่าของกุนซืออูไนเอมารีนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาในนัดล่าสุดนะครับผมอ่าสองประตูต่อหนึ่งนั่นแหละนะครับจะไม่ได้ใช้งานทางบูบาก้ากามาล่านะครับแดนกลางตัวหลักที่ติดโทษแบนในในนัดอ่านัดที่ผ่านมาที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนทางของดักลาสหลุยและก็ ลูลูกาดินนะครับซึ่งพ้นโทษกลับมาประจำการได้อีกครั้งนะครับตัวหลักๆอย่างจอห์นมักกินจางกองหน้าตัวเป้าโอลีวัตกินพร้อมใช้งานอย่างเต็มระบบเลยมองแล้ววันนี้นะครับด้วยแรงกระหายวันนี้ที่แอสตันวิลล่าจะเก็บสามแต้มและขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วยขุมกำลังนักเตะด้วยศักยภาพทีมและผลงานในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะดูแตกต่างกันมากหนึ่งทีมทำผลงานได้ดีอีกหนึ่งทีมทำผลงานได้แย่ยังไงวันนี้นะครับขอมองแอสตันวิลล่าและจะทะลุกำแพงที่ตัวเองตั้งมาด้วยเชียร์แอสตันวิลล่าเป็นคู่แรกนะครับผมมองวิลล่าสวยๆเลยที่นี่วิลล่าปาร์คนรกแห่งทีมเยือนนะครับมาต่อที่คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองคงเบนซ์คงจะมองไปทางชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตัวแทนของยุโรปนะครับจะเจอกับทางฟูมิเนเซ่นะครับตัวแทนของอเมริกาใต้นะครับเอาจริงๆนะครับนัดก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งผ่านรอบรองชนะเลิศคือการชนะอุราวะเรดไดมอนด์มา สามศูนย์ ยังไงแรงกระหายแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ด้วยนะครับรวมไปถึงศักยภาพของแมนซิเตอร์อ่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเบนซ์ยังมองว่าด้วยศักยภาพด้วยลูกทีมของเป๊ปกัวดิโอล่านะครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่าซะเหลือเกินแถมห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะมาสามเกมเสมอหนึ่งเกมและก็แพ้ไปหนึ่งเกมผลงานยังอยู่ในระดับโอเคเลยก็ว่าได้ส่วนทางของฟูมิเนเซ่นะครับผลผลงานเพิ่งกดทางเอาอาลีมาสองประตูต่อศูนย์ในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาและอีกหนึ่งคู่ที่เจอกันในลำชิงลำดับที่สามนะครับคืออุราวะเรดไดมอนด์จะเจอกับเอาอาลีด้วยนะครับผมถ้ามองดูจากฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางฟูฟูอ่าของทางฟูมิเนเซ่นะครับผมชนะสามแพ้สองผลงานก็อยู่ในระดับกลางๆแต่เบนซ์มองว่าด้วยกำแพงวันนี้แมนซิตี้ต้องบังคับยิงถึงสองเมล็ดค่อยจะได้กินเต็มยังไงเบนซ์ก็ยังเชื่อด้วยศักยภาพทีมแมนซิตี้ว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางอ่าฟูมิเนเซ่อย่างแน่นอนนะครับเลือกเชียร์ที่แมนซิตี้ได้เลยหนึ่งเมล็ดมีให้เห็นแน่นอนรอลุ้นเมล็ดที่สองดีกว่าเบนซ์ว่าด้วยศักยภาพทีมด้วยนะครับนั้นล่าสุดก็ยังอัดอุราวะเรดไดมอนด์มาถึงสามประตูต่อศูนย์นัดนี้นะครับฟูมิอ่าฟูมิเนเซ่น่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับเชียร์ที่แมนซิตี้รอขยี้แหลกได้เลยเป็นคู่ที่สองนะครับนี่คือสองคู่รู้ใจนะครับเด็ดๆเน้นๆที่นำมาฝากกันก่อนในหน้าช่องไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลยนะครับในครอบครัวนะครับ add ไลน์ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี กับเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับแค่ลองเปิดใจยังไงก็ฟินครับพี่ๆฝากไว้ด้วยนะสุดท้ายนี้นะครับ อ่าไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม